สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่เล็กแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยถึงเรื่องสรรพคุณของน้ำผึ้งนะคะ จะมีหลายตำรามากเลยค่ะ มีหลากหลายสรรพคุณเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวพี่เล็กจะคุยต่อกันไปเลยนะคะตามตำราจีนนะคะ น้ำผึ้งมีสรรพคุณนะคะ 5 ประการค่ะ 1 นะคะ ขับร้อนค่ะ 2 บำรุงส่วนกลาง กระเพาะอาหารและม้ามค่ะ 3. ขับพิษ รักษาแผล 4. ทำให้ชุ่มชื้น ลดความแห้ง แก้ไอค่ะ 5. แก้ปวดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ สรรพคุณนะคะที่ระบุไว้ในตำราอาหารและยาจีนนะคะ 1. บำรุงภาวะพร่องอ่อนแอ ผู้ป่วยตับอักเสบเรื้อรัง แผลกระเพาะอาหาร วัณโรคปอด 2. ลดความแห้งของปอด ทำให้ชุ่มชื่น เหมาะสำหรับนะคะ ผู้ที่มีอาการไอแห้งๆนะคะ ไม่มีเสมหะ ไอเรื้อรัง มักจะทำให้ชุ่มคอ อาจใช้ร่วมกับสมุนไพรนะคะ ซาเจิ้นนะคะ แล้วก็เซิงตี้นะคะ ลองดูได้เลยค่ะ 3. ช่วยระบาย ทำให้อุจจาระนิ่ม เหมาะสำหรับคนสูงอายุ หญิงหลังคลอด ผู้ป่วยฟื้นจากโรค ที่มีอาการท้องผูก 4. มีฤทธิ์สมานแผล เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคแผลกระเพาะอาหาร หรือลำไส้เล็กอักเสบ ผู้ป่วยที่ระบบการย่อยอ่อนแอ ปวดท้อง และมีแขนขาเย็น ลดการหดเกร็ง เนื่องจากความเย็น 5. ขับพิษ ทำลายพิษ สามารถลดพิษของยาสมุนไพรจีน ใช้ทาแผล ภายนอกที่เกิดไฟไหม้ น้ำร้อนลวก มีฝีมีหนอง สามารถฆ่าเชื้อและทำให้แผลหายเร็วขึ้นได้ค่ะ 6. ใช้ในด้านความงาม ทำให้ผิวหนังนุ่ม และลดการอักเสบ 7. ช่วยทำให้การนอนหลับดีขึ้น 8. ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเด็กเล็กนะคะ 9. มีการประยุกต์ใช้ในผู้ป่วยโรคตับ โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคอ้วน โรคความดันโลหิตสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์อื่นๆอีกนะคะ สรรพคุณนะคะ โดยทั่วๆไปนะคะ 1 ค่ะ น้ำผึ้งมีรสหวานมาก แต่ไม่มีสรรพคุณที่จะทำให้เกิดความอ้วน นอกจากนั้นยังมีฤทธิ์ลดกรดของไขมัน 2. น้ำผึ้งไม่ทำให้เกิดฟันผุเหมือนน้ำตาลหรือลูกอมทั่วไปค่ะ แต่กลับทำให้การงอกของฟันดีขึ้นค่ะ โอ้ยข้อนี้พี่เล็กจะชอบมากเลยนะคะ ทั้งข้อ 1 ข้อ 2 เลยค่ะ มีทั้งรสหวานนะคะ แต่ไม่ทำให้อ้วน แล้วก็ไม่ทำให้เกิดฟันผุด้วย โอ้ข้อนี้ยิ่งชอบมากเลยค่ะ เรามาคุยกันข้อต่อไปเลยนะคะ 3. มีบางรายงานเชื่อว่าน้ำผึ้งมีฤทธิ์ยับยั้งการก่อตัวของนิ่วในไตและนิ่วในถุงน้ำดี 4. มีฤทธิ์ต้านเชื้อโรค มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง เป็นยาอายุวัฒนะ 5. ฤทธิ์ต่อระบบทางเดินอาหาร รักษาแผล กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น โรคบิด ลำไส้อักเสบ อย่างที่พี่เล็กบอกค่ะ กินยา เราจะเลือกเอาเลยว่าเราจะกินอาหาร เป็นยาหรือว่ากินยาเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะเลือกว่ากินอาหารเป็นยานะคะ ลองเลือกดูได้เลยค่ะ อาหารอย่างที่มีหลายชนิดเลยนะคะ อร่อยด้วย อย่างที่พี่เล็กบอกโดยเฉพาะน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เป็นยาในตัวเป็นยาอายุวัฒนะในตัว เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้มันมีบันทึกเอาไว้อะใน ยิ่งในตำราจีนนะคะบันทึกเอาไว้แบบหลายพันปีเลยอะค่ะ ว่าจะมีประโยชน์มีทั้งประโยชน์นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ เราสามารถที่จะเลือกกินได้เลยนะคะ กินแต่เลือกแต่สิ่งดีๆนะคะ มันจะมีแต่สรรพคุณดีๆ ลองย้อนดูได้นะคะก่อนหน้านี้พี่เล็กก็จะทำคลิปว่าอย่ากินน้ำผึ้งมากเกินไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปย้อนดู แล้วก็มีชนิดของน้ำผึ้งเวลากินน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ลองดูได้เลยค่ะ ประโยชน์น้ำผึ้งมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ เราสามารถที่จะกินเป็นแทนยาได้เลยนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ อย่ากินมากเกินไปกินพอประมาณนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจพี่เล็กแล้วก็มาแบ่งปันกันข้างล่างเลยนะคะ ใครกินน้ำผึ้งแล้วเป็นยังไงบ้างก็เอามาแบ่งปันไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กได้โดยการกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย อยากจะบอกเพื่อนว่า การทำ YouTube ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นการที่ฝึกนิสัยตัวเองเหมือนกันนะคะทำให้เป็นรูทีนเลยหมายความว่าทำประจำประจำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการฝึกนิสัยตัวเองอย่าว่าแต่เป็นการสอนคนอื่นเลยนะ เหมือนกับเป็นการสอนตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ